อ่ะมาต่อกันครับ ข้อนี้เป็นข้อสอบเหมือนกันนะครับผม ที่สำนักหนึ่งเป็นโจทย์เกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับลองมาดูกันสำหรับ A B และ C เป็นจำนวนจริงครับจำนวนจริงก็อย่างที่บอกไปเนาะก็คือเป็นจำนวนที่เป็นจำนวนเต็มก็ได้ทศนิยมก็ได้เศษส่วนก็ได้เป็นบวกเป็นลบเป็นลักษณะเลขกำลังนะครับหรือเป็น ค่าคงที่คณิตศาสตร์ต่างๆเช่น e ค่าพายอะไรอย่างเงี้ยหรือพวกรูทบางตัวนะครับหรือแม้กระทั่งพวกตรีโกณบางจำพวกนะฮะโดยที่เขาบอกว่า A มันมากกว่า B และ C น้อยกว่า 0 คำว่า C น้อยกว่า 0 แปลว่าอะไรครับ C เป็นลบ C น้อยกว่า 0 คือ C เป็นลบนะครับอันนี้เขียนไปเลย C เป็นเครื่องหมายลบเนาะ ทีนี้โจทย์มันบอกมาอะไรครับข้อใดต่อไปนี้เป็นจริงโจทย์อยากรู้ข้อใดเป็นจริงนะฮะข้อ 1เขาบอก A บวก C จะมากกว่า B บวก C เสมอจริงไหมจ๊ะเอ้า ค่อยๆสังเกตครับ สมการเดิมของเรามีอยู่ลูกก็คือสมการ A มากกว่า B ที่โจทย์เขาบอกเป็นอสมการนะ A มากกว่า B ครับการที่ A มากกว่า B ก็แสดงว่า A กับ B เนี่ยจะเป็นจำนวนเต็มเศษส่วนหรือบวกลบอะไรได้หมด ทีนี้มันต้องการเอามาบวกเพิ่มเห็นปะเขาเอา A ของเราเนี่ยกับ B ของเราเนี่ยครับบวก C ตลอดสมการ การที่ U เอา C มาบวกตลอดทั้งสมการ การบวกเนี่ยมันยังทำให้เครื่องหมายเปลี่ยนมาลูกไม่เปลี่ยนครับถ้าอสมการมีการเปรียบเทียบอย่างใดอย่างหนึ่งการที่ U เอาเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบ นำมันมา จัดการตลอดบวกหรือลบก็แล้วแต่ลูกจะเป็นลบ c ก็ได้นะครับบวก c หรือลบ c เนี่ยมันยังได้อสมการเดิมไม่เปลี่ยนเครื่องหมายลูกเพราะนั้นข้อ1ถูกครับ หันพอข้อ1เป็นจริงจะตัดข้อ ควายลูกข้อความไม่มี1เนาะโอเคเนาะถัดไปต่อครับเขาบอกข้อ2เล็กลูกข้อ2เล็กเขาบอกว่า AC น้อยกว่า BC จริงไหม เขาบอกมาว่าอะไรครับเหมือนเดิม A มากกว่า B การที่ A มากกว่า B ลูกแต่เราเอา C ไปเป็นตัวคูณระวังนะครับการที่เราเอา C ที่เป็นเครื่องหมายลบไปคูณตลอดเกิดอะไรขึ้นลูกการที่เอาเครื่องหมายลบไปคูณตลอดมันจะทำให้กลับเครื่องหมายลูกเพราะนั้นแสดงว่าอะไรครับแสดงว่า A ที่ปกติมันมากกว่า B ลูกพอมันมี C เข้าไปคูณตลอดเกิดอะไรขึ้นลูกมันจะเปลี่ยนเครื่องหมายมากกว่าครับเนี่ยเปลี่ยนเครื่องหมายมากกว่านะลูกกลายเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าครับซึ่งมันตรงตามข้อ2เหมือนกันข้อ2เลยถูกลูกตัดกอไก่ทิ้ง โอเคเนาะ ข้อ2ถูกตัดกอไก่ทิ้งเนาะจำไว้เลยนะครับลูกเวลาเจอข้อสอบนะครับเบอร์บางคนงงอะลูกทำไมเครื่องหมายลบ เวลาเราเอาคูณตลอดหรือหารตลอดจะต้องกลับเครื่องหมายเพราะงี้ลูกสังเกตนะ2มากกว่า1ถ้าหนูคูณลบ2เกิดอะไรขึ้นลูกมันเป็นลบ4กับลบ2ซึ่งลบ4มันน้อยกว่าลูกเข้าใจปะมันเลยทำให้การคูณมันต้องกลับเครื่องหมายทันไหมลูกเช่นเดียวกับการหารลูกหนูเอาไปหารลบ1หารลบ1มันจะเป็นลบ2กับลบ1ซึ่งลบ1มากกว่าครับลบ2ลบ1มากกว่าลบ2เครื่องหมายเอากลับด้านลูกโอเคปะฉันจำไว้เลยนะลูกถ้าเป็นเลขลบจำไว้นะเลขลบนำไปคูณหารต้องเปลี่ยน อะไรครับ เปลี่ยนเครื่องหมายลูกเปลี่ยนเครื่องหมายหรือเปลี่ยน symbol โอเคเนาะนะฮะแต่ถ้าเป็นบวกกับลบไม่เปลี่ยนลูกไม่เปลี่ยนลูกไม่เปลี่ยนเครื่องหมายลูกเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน symbolic โอเคเนาะประมาณนี้ครับจำไว้นะฮะถัดไปข้อ4ลูกข้อ4 a ลบ c ยังน้อยกว่า b ลบ c จริงไหมคำตอบคือ จริงครับผมโอเคปะ ข้อ3ก็ถูกลูกเพราะว่ามันเข้ากฎเดิมลูกบวกลบไม่เปลี่ยนลูกเพราะนั้นตอบงองูลูกเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับขอไข่ก็ตัดทิ้งนะฮะเผื่อบางคนไม่เชื่อลูกลองดูนะสมมุติพี่นำเอาลบ กับ8สังเกตนะ2ลบ8เหลือลบ6 1ลบ6เหลือ ลบ7ทันไหมครับลบ6ยังมากกว่าเหมือนเดิมมันลูกมันไม่น้อยกว่านี่นะ ใช่ปะนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะอุ้ยพี่ลืมดูยูขอโทษลูกมันเป็นเครื่องหมาย น้อยกว่าไม่ได้ครับเครื่องหมายเดิมมันเป็นมากกว่าลูกเพราะนั้นข้อ3ผิดลูกข้อ3ผิดตัดงองูทิ้งลูกตอบขอไข่นั่นเองครับ โอเคเนาะมีแค่นี้นะฮะหมดแล้ว